สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัวรถที่พร้อมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะ อันนี้จะเป็น เอฟ ซี จากจันทบุรีนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น สี่ ประตูค่ะ XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสียอดฮิตของคุณลูกค้าเลยก็ว่าได้ค่ะ มาพร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคัน ชุดเหล็กรอบคันแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าปุ๋ยแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ มาพร้อมกับ FORD ค่ะ ตัวนี้จะทำเป็นสี ทูโทนนะคะ เป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟสิว สามจุดนะคะ เป็นสีขาว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนเหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับตัวกันแคร้งแล้วก็ตัวลากให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แข็งแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเสริมเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะในตัวของม้านะคะ หรือว่าจะเป็นตัวแรดก็ได้นะคะ ตัวนี้จะออกแบบเป็นสีทูโทนเช่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถตัวสีรถนะคะ ที่ตัดกันดำแดงนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเพิ่มเป็นตัวคิ้วล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนั่นเองค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถให้กว้างขึ้นนะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้อแม็กลายนี้จะเป็นลายมาเวลนะคะ จะเป็นสีดำเงาคลิปแดงนั่นเองค่ะ มาพร้อมยาง เอ ที นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางซูแม็กค่ะ เอ ที ตัวนี้วิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือเป็นทางเรียบนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเพิ่มมาเป็นตัวราวหลังคาค่ะ สีดำแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดสีดำด้วย ตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะ จะเป็นราวหลังคาแค่อ่าติดเพื่อความสวยงามนะคะ ใช้งานจริงไม่ได้นะคะ ด้านข้างก็จะเพิ่มเป็นตัวอ่าสติกเกอร์ค่ะ ออกแบบลูกค้าสามารถออกแบบลายได้นะคะ อยากได้ลายไหนน้องปุ๋ยจัดให้เลยค่ะ ออกแบบมาได้เลยค่ะ อยากจะได้เป็นชื่อบริษัท ชื่อครอบครัวหรือชื่อลูกๆก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะเพิ่มเป็นตัวบันไดข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นของตัว ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ เปลี่ยนจากตัวเดิมมานั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงให้เข้ากับธีมของเขาดำแดงนั่นเอง มาต่อที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ ของตัว Outlander เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหลังมาดูอีกทีนึงค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ จะทำเป็นตัวครอบกระบะท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี เช่นกันค่ะ เพิ่มความมิติให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ตัวรุ่น XLS นะคะ เขาจะมีตัวกล้องมองหลังมาด้วย ก็คือกล้องถอยเวลาเราถอยหลังเนี้ยค่ะ มันจะเห็นภาพด้านหลังที่เป็นมุมตัว V เลย ตัวนี้ชัดเจนมองภาพได้ไม่หลอกตาแน่นอนค่ะ ส่วนด้านท้ายด้านล่างนี้จะเพิ่มเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะ ตัวกันชนเดิมของเขานะคะ จะเป็นตัวธรรมดาทั่วไปค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มมาเป็นเหล็กนะคะ เพิ่มออปชันขึ้นมา มาพร้อมกับตัวห่วงแดงลากให้ด้วยค่ะ ตัวกันชนนะคะเขาก็จะมีเป็นไฟสองป้ายให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ส่องขณะเวลาขับตอนกลางคืนได้สว่างชัดเจน และที่พลาดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้เลยไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็จะอัปเกรดมาเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ให้เหมือนตัวท็อปนั่นเองนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟนะคะ มันจะเป็นการกระพริบเพื่อความสวยงาม ตอนกลางคืนก็มองเห็นได้ชัดเจนเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ